โอเคมาครับผมคือตอนนี้ผมจะมาสุ่มหนวดขาวนะครับคือเอ่อผมสุ่มไปแล้วนะครับไอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วซึ่งผมอาจจะไม่ไม่เอาคลิปที่สุ่มตัวแรกลงตัดต่อให้นะครับเพราะว่ามันเอ่อทุเรศมากครับผมแล้วผมอยากขี้เกียจตัดต่อครับ <laughs> คือมันเอาง่ายๆคือผมสุ่มได้ตัวแรกนะครับผมเสียไป สามพันหนึ่งร้อย เพชรซึ่งการันตีมา สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับแต่ว่ามันคือผมกดสุ่มไปแล้วมันเด้งออกคือกดสุ่มใช่ไหมครับพอกดตัวสุดท้ายปุ๊บมันเด้งออกมาอย่างนี้เลยครับมันอยู่อย่างนี้เลยครับมันไม่ให้หน้าผมสุ่มต่อผมเลยเสียไป สามพัน กว่าเพชรไม่การันตีครับผมเจ็บเจ็บจี๊ดเลยผมงั้นมาเรามาล่าตัวที่สองกันแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็นหกดาวกันสี่ร้อยสิบแรกถ้ามันเละเด้งออกอีกนะผมผมร้อนเราจะไปแบบรวดเร็วครั้งนี้เราจะไม่มาบ่นแล้วเพราะว่าอย่างน้อยเกมนี้ก็ยังมีการันตีครับดีกว่าไลเลนเจอร์ <laughs> เออซึ่งไลเลนเจอร์ก็มีครับแต่ว่ามันค่ามันแพงกว่ากันเยอะเลยครับไลเลนเจอร์เนี่ย แล้วมาเข้าเกมเรื่องเกมนี้ต่อไปคลิปกันยาวๆเลยครับ เฮ้ย หนวดขาวมาแล้วสี่ร้อยห้าสิบกดได้เลยโอ้ผมเสียไป สามพัน กว่าเพชรกันได้หนวดขาวสองตัวแต่ว่าอันนี้มาเลยซึ่งถามว่าดีใจไหมเฮ้รู้สึกงั้นๆนะครับผม เออก็ดีแล้วก็ดีแล้วก็ดีแล้วอย่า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 ไปนี่เราต้องศรัทธาเอ้าอีโวไม่ได้งั้นผมขอไปเก็บตัวมาอีโวก่อนนะครับแล้วจะมารีวิวครับจะมารีวิว ทุกคนในที่สุดผมก็ทำเป็นหกดาวได้แม่งผมไปฟาร์มมาใช่ไหมครับปกติไอเนี่ยมีหกตัวไอเนี่ยมีสามตัวไอเนี่ยมีหนึ่งตัวไอเนี่ยมีหนึ่งตัวไอพวกนี้ออกยับเลยครับไอตัวที่เปอร์เซ็นต์ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แม่งออกโอ้ดูดิดู inventory ผมนี่มันปรับมาให้ max เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะผมไม่จะ max อีกแล้วเนี่ย evo อัปเกรด เออ กว่าจะได้แม่งเนี่ยนานมากเอาเป็นว่าเราได้แล้วทุกคนไปหกดาวตัวที่สองของ ไอ ดี ผมเราลองไปรีวิวกันหน่อยสิ มาต้องใช้เงินหกร้อยห้าสิบเพื่อปล่อยนะครับเฮ้ยมันตีเป็น เอ โอ อี โอ้ยหนวดขาวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอเคครับ skip ได้หกร้อยห้าสิบแล้วนะครับเราลองมาวางหนวดขาวก่อนวางตรงนี้ก็ได้อ่ะ อู้ตัวใหญ่มากเลยทุกคนเฮ้ยโอ้ลาวราวรายการ์ดตัวนี้แม่งรายการ์ดตีร้อยยี่สิบนะครับตีห้าวิแล้วก็ความกว้างยี่สิบห้านะครับแล้วก็ราวเลยครับอากาศราวเลยโอเคครับตอนนี้ก็อัปเกรดขั้นที่หนึ่งได้แล้วนะครับใช้เงินห้าร้อยนะครับบวกแค่พลังโจมตีแปดสิบนะครับกดไปตอนนี้ก็กลายเป็นโจมตีสองร้อยนะครับตีห้าวิเหมือนเดิมครับวงก็ยี่สิบห้าเหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่าบอกนะจะบวก damage แต่ไม่บวกวงไม่บวกอะไรเลยเหมือนเหมือนหนวดดำนี่ฟาร์มมาตั้งนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีท่าอะไรให้กดไหมเดี๋ยวเราลองมาดูโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวรอเงิน หนึ่งพัน แล้วมาอัปเกรดกันเลยนะครับผมโอเคครับเงิน หนึ่งพัน แล้วครับเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยครับบวก damage หนึ่งร้อยเหมือนเดิมครับไม่บวกอะไรเลยนอกจาก damage กลายเป็นโจมตีสามร้อยและความเร็วโจมตีก็ห้าวิต่อหนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับแล้วก็ความกว้างก็ยี่สิบห้าจุดเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเรารอเงิน สองพันห้าร้อย อัพขั้นต่อไปเลยนะครับผมโอเคครับผมเงิน สองพันห้าร้อย แล้วนะครับผมลองอัพกันเลยครับก็จะบวกวง สี่จุดสอง นะครับลดระยะเวลาโจมตีเอ้ยบวกเหรออ่ะเดี๋ยวลองอัพไปก่อนแล้วก็บวก damage หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ตีเป็น เอ โอ อี อะไรเนี่ยเดี๋ยวอัพไปก่อนครับอ๋อตีเป็นวง เอ โอ อี เลยแต่และโจมตีบวกมานะครับผมเป็นหกวิบวกหนึ่งนะครับแล้วก็เรียกเอ่อสึนามิได้แล้วนะครับผมกลายเป็นทุบสองข้างแล้วครับผมตอนนี้เหมือนในการ์ตูนเลยเออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมากครับเฟี้ยวมากโอ้โหมุมนี้ได้ thumbnail แล้วครับ โอเคครับ เงินพอแล้วครับ อัพขั้นที่สี่ ก็ใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับ บวกพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเดียวครับ ไม่บวกอะไรเลย ตอนนี้ก็ตีอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตี หก วิ แล้วก็วง ยี่สิบเก้าจุดสอง นี่มีทำไมวะผมอยากรู้จริงๆเลยนี่ท่าโจมท่าโจมตีมันเท่ดีว่ะทุกคนหามุมหามุมคือท่าโจมตีอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวกว่านี้ไม่มีกราวเฟี้ยวฟ้าวโอเคครับเงิน สามพัน แล้วครับผมสามารถอัพหนวดขาวเป็นขั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับก็คือขั้นที่ห้า ก็จะบวกแค่ damage สองร้อยสามสิบ นะครับผมไม่ได้บวกอะไรเลย แต่มีบวกอีกอย่างหนึ่งครับคือ Family All Over All คืออะไรอะเป็น skill พิเศษนะครับแต่ตอนนี้นะครับหนวดขาวโจมตีอยู่ที่ แปดร้อย ตี หก วินะครับแล้วก็วง ยี่สิบเก้าจุดสองจุดสอง นี่มีเพื่ออะไรวะก็แต่ตี แปดร้อย นะครับเวลแรกถ้าเวลแปดถ้าเวลแปดสิบ ก็น่าจะตี หนึ่งพันสามสิบ นะครับถ้าผมเช็คมาไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมากด skill กันหน่อยว่า over over all อะไรนี่ Family Over All นี่คืออะไรครับ เฮ้ย เรียกไอ้นี่เหรอ เรียกพายุ เอ้ย เรียกสึนามิเหรอ เฮ้ย เลือดสึนามินะครับ เวลแรกก็ได้สี่พัน ไม่รู้มันเพิ่มตามเวลไหมครับจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่เคยเล่นหนวดขาว โอ้โห กวาดเรียบ อืมตักตักตักมันขึ้นมา มันกดได้อีกไหมนี่ครับสึนามิ สึนามิธรรมดาที่หนวดขาวเรียกออกมาเองนะครับ จะเลือดอยู่ที่ แปดร้อย แต่ถ้าเป็น skill Family Over All นี่จะเป็น สี่พัน นะครับผม ผมรู้สึกว่าถ้ากดอันนี้ไปนะครับ มันจะเหมือนทำความเสียหายบนท้องฟ้าด้วยเดี๋ยวผมกด damage นะครับผม แล้วหนวดขาว อ่ะผมปล่อยให้ตีเซตนี้แล้วผมจะลองกดนะครับ ถ้ามันเข้ามาแล้วมันตายในการกดนะครับ อ้าวไม่ใช่ อ๋อเนี่ยครับ เหมือนการทุบลงพื้นเนี่ยจะทำความเสียหายด้วยนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายบนอากาศได้เหมือนกันครับ ก็คือตีตัวแอร์ได้เหมือนกันครับผม แต่เพิ่มความเสียหายเป็นสองเท่านะครับ ถ้าผมเอ่ออ่านมาไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนไอ้นี่มันซัดตัวแอร์ไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ดูความสูงมันมันมันไม่น่าจะซัดตัวแอร์ได้นะเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาวางหนวดขาวอีกตัวนะครับผม แล้วเราก็อัพให้เต็มแล้วเรียกไอ้นี่ออกมาเลย กดเลย โอ้โห มันระเบิดไกลเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมวะหรือผมตากวาดอะไรไงถ้าผมวางหนวดขาวอีกตัว เดี๋ยวเรามาหนวดขาวต่อกัน Family เพาเฮ้ยเดี๋ยวเรารอให้บอสไปถึงตรงนี้นะครับ ถ้าผมกด skill นี้แล้วมันโดนบอสด้วยตรงนี้แปลว่าเราจบระยะโจมตีมันไกลนะครับผม อ่ะกดเลยนะครับ โดนนะครับ โดน damage แปลว่าระยะวงนี้มันประมาณนี้ครับคุมตรงนี้ครับผม ผมไม่รู้สิจะอธิบายไง กดฆ่าเลยตายเรียบร้อย แล้วก็กดนี้หน้าตีตัวแอร์ได้ด้วยครับ ผมมั่นใจ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ bye เจอกันครับผม